วันนี้พอแจกสูตรเนาะแจกสูตรไม่ถูก แจกน้ำมันหอมระเหยค่ะ จะทำ2สูตรนะคะ ถ้าใครอยากได้เอาไปทดลอง inbox เข้ามานะคะ แล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไม สูตรแรกจะเป็นสูตรที่เรียกว่า Mix Orange นะคะ เราก็จะใส่ Clementine เนาะแล้วก็เลมอน แล้วก็ Peppermint สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแบบว่าแก้ง่วง ถ้าเราต้องแบบเดินทางไกลขับรถไกล หรือว่ารถติดอย่างเงี้ยสูตรนี้ใช้ได้ก็คือมันจะทำให้คือกลิ่นมันจะ fresh มากกลิ่นมันส้มๆหอมสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะตื่นเราก็มีสติกระฉับกระเฉงมากขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้สูตรแรก สูตรที่2เป็นสูตรที่เรียกว่า peaceful ก็มี peace and calming แล้วก็มี peppermint แล้วก็มี clementine นะคะ มันก็จะให้กลิ่นที่แบบ soft ลงนะคะ เย็นๆ soft แต่ว่ามันจะทำให้เรามี concentration ก็คือมีสมาธิอย่างสมมุติเราต้องอ่านหนังสือ หรือว่าต้องการสมาธิในการทำงาน อันนี้เป็นสูตรที่2เรียกว่า peaceful ก็คือมันก็จะทำให้เราสงบ แล้วก็มีสมาธิในการทำงานนะคะ แจก2สูตรค่ะวันนี้เราจะทำ2สูตรนะคะ เป็นสูตรที่ใช้สำหรับสูดดมนะคะ ทั้ง2สูตรนี้ทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ สูตรแรกก่อนนะคะเป็นสูตรOrange Fresh นะคะ Mix Orange Fresh นะคะ เราก็จะใส่ น้ำมัน argan oil ลงไปครึ่งหนึ่งของขวด อันนี้เป็นขวดที่แจกนะคะ จะเป็นขวดเล็กๆ ประมาณ 2 ml เราใส่น้ำมัน argan oil ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาโดนผิวแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่แสบนะคะ แล้วก็ สูตรแรกเนี่ยมันจะมีส้มเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวมันไปโดนแดดแล้วมันอาจจะมีการระคายได้นะคะ เราเริ่มจากตัว Citron Fresh นะคะ ซึ่งเป็นมีตระกูลส้ม 3 4 5 6 7 8 9 10 10 หยดนะคะ เราก็ใส่เปปเปอร์มินต์10 หยดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ เราก็ใส่ clementine ซึ่งก็เป็นส้มเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อย นะคะ อันนี้เป็นสูตรแรก เราก็ปิดฝา ปิดจุก แล้วก็ปิดฝา ขยับ เสร็จแล้วนะคะ กลิ่นมันก็จะออกส้มๆ หอมๆ นะคะ เป็น Peaceful นะคะ Peaceful เราใส่น้ำมัน argan oil เข้าไปเหมือนเดิม นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโดนผิวแล้วเนี่ยมันจะได้ dilute ไปนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะอาจจะเข้มเกินไปสำหรับผิวเรา เพราะว่ามันเป็นตระกูลส้มใช่ไหมคะ ใส่ argan oil ให้มันไปเจือจางนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ Peace and Calming 10 หยด 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ Peace and Calming แล้วก็ Clementine 10 หยดนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ใส่เปปเปอร์มินต์10 หยด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดีเต็มขวดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆกัน แต่อันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของสมาธิมากกว่านะคะ ก็ปิดฝาเป็นฝาแบบมีรูข้างในนะคะ เอาไว้หยอด เรียบร้อยนะคะ สูตรที่2เขย่าเรียบร้อยค่ะ ผสมเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้เป็น Mix Orange ก็อย่างที่บอก Mix Orange มันจะทำให้สดชื่นตื่นๆนะคะ อันที่2เป็น Peaceful Peaceful ก็จะทำให้เรามีสมาธินะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากได้ sample 2ขวดนี้ไปลองใช้ดูนะคะ Inbox เข้ามานะคะ แล้วก็บอกเหตุผลที่อยากได้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ